สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ ศาลเจ้าจุยตุยค่ะ ก็ ปกติเนาะที่จะมีการ งานขายของของกินหรือว่าของต่างๆหน้าศาลเจ้าอะไรอย่างนี้ ชื่อเนโออ่ะ อันนี้เพื่อนใหม่ค่ะเพื่อนใหม่ <laughs> อ่ะเราไปดู งานกันเถอะค่ะ โดยช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของเทศกาลกินเจ หรือว่าถือศีลกินผักของชาวภูเก็ตกัน แล้วก็ แน่นอนว่ามีของกินอร่อยๆเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่ร้านชานาคานะคะ ได้มาแล้วนะคะ คนละแก้ว อันนี้ชาไทยชีสค่ะ ไม่ชีสค่ะ อร่อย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  บรรยากาศวันนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นงานวันสุดท้าย เพราะว่าวันนี้คนส่วนใหญ่ก็จะไปส่งพระกันที่สะพานหินซึ่งเราก็กำลังจะไปเหมือนกันค่ะ
A few moments later.
อร่อยไหมคะ
อร่อยเข้มข้นค่ะ มันแบบไม่เหมือนทั่วไปแบบมันไม่น้ำมันไม่ใสเกินไป
อ่า นี่เราจะลองกินอันนี้ค่ะทุกคน
ดีๆลูกเราเป็นดารานะคะ อร่อย ไปมึงไปซื้อกับกู
ได้ คือเมื่อกี้ ใช่ไหม เมื่อกี้เพื่อนไปชิมมาค่ะ อันนี้คืออะไรคะมาซื้อตาม ซื้อตามค่ะ
มีตาหวานมากเลย
อร่อย so delicious ไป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 กันต่อ ตอนนี้เราออกจากงานกินเจหน้า ศาลเจ้าจุ๊ตุแล้วนะคะ แล้วก็จะไป กินหม่าล่าทั่งชื่อว่าเหลากงหม่าล่าค่ะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นเลยนะคะ <laughs> เรามาผิดทางเราเลยเปลี่ยนแผนเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปอาร์มบางเหนียวกันนะคะ ไปเดินดูว่าหน้าอาร์มมีอะไรบ้างเหมือนศาลเจ้าจุ๊ตุหรือเปล่า คือทุกคน จะบอกว่าเห็นคนแต่งชุดขาวมากินเจแต่อยู่ในแม็ก งง งงมาก คืออะไรเอ่ย
เออดีแล้วเว้ย
โอ้คนเป็นล้าน อาร์มสวยมาก คือคนมันเยอะมาก เราขออนุญาตไม่เข้าไปนะคะแต่ว่าสวยมากๆเป็นอาร์มที่สวยจริง วันนี้เรามีคอนเทนต์ค่ะ เราจะไหว้คนแปลกหน้า
เออแล้วก็บอกว่า
เราจะดู react เขาว่าจะเป็นยังไง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ
จริงทุกคน
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไอ้ย่าพระถังทำจังสวยรวย
A few moments later.
นี่เรามาแวะแมคโดนัลล์ค่ะ เพราะว่าระหว่างนี้ เห็นคนแต่งชุดขาวมากินเจแต่อยู่ในแม็ก ไม่มีอะไรทำ เพราะว่าเราไปเดี๋ยวประมาณ4 ทุ่มเราจะไปกันที่สะพานหินไปดูเขาส่งพระกันค่ะ
พิธีส่งพระคือพิธีที่จะกระทำในวันสุดท้ายของการถือศีลกินผัก โดยตอนกลางวันจะมีการส่งเทวดา ส่วนกลางคืนจะส่งพระกิ่วออกฮุดเจ้ากลับสู่สวรรค์ โดยส่งกลับทางทะเล เมื่อส่งพระออกนอกประตู ตะเกียงที่เสาโกเต็งจะถูกดับลงกำลังทหารและม้าจะถูกส่งกลับเป็นอันเสร็จพิธี
ตอนนี้ใกล้จะ4 ทุ่มแล้วนะคะ แล้วก็จะไปกันที่สะพานหินเพราะว่าทุกศาลเจ้านะคะ จะไปส่งพระกันที่นั่นค่ะ ไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานหินแล้วนะคะ แต่ว่า ได้ยินเสียงไหมคะ นั่นคือเสียงลูกประทัด ตอนนี้เหมือนว่า ชาวภูเก็ตทุกคนจะรวมตัวอยู่ที่นี่คนเยอะมากๆเลย ทุกคนจะเห็นว่าเขามีการลงพระแล้วนะพระมาทรงกับมนุษย์นะคะ ก็จะขอให้พรกับผู้คนละกันค่ะ
A few moments later.
สภาพ
เสียงหมดทุกที่แล้วตอนนี้กูกลัวเหยียบประทัดมาก
คนเป็นแสนเป็นล้านมาก ได้ยินเสียงไหมคะ จะให้ดูด้านหลัง พระเริ่มมาแล้วค่ะ Oh my god.
บ้าไปแล้ว อันนี้คือ after ตอนนี้พระลง อาม่าลงแล้วนะคะ ก็ เพิ่งลงเมื่อกี้ ตกใจ ตกใจค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 1:30 นะคะ พวกเราก็ ขอ ปิดเท่านี้ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้คนเยอะมากแล้ว พวกเราก็กำลังกลับ วันนี้พวกเราเหนื่อยมากๆเลยค่ะ